สวัสดีด้วยบอส
สวัสดีครับพบกับ channel KAMSING Family ไม่เตรียมกันเลย
วันนี้วันกีฬาสีพ่อกลับมาพอดี พ่อกลับมาพอดี
กลับมาแล้วมาดูกีฬาสีเลยนะครับ
นักฟุตบอลทีมสีแดงใช่ปะชื่อแก๊ง
ใคร เมื่อกี้เพิ่งกลับมาจากปารีสซังกะมัง
ซังกะมัง
นะครับ ไปทาบทามแล้วใครมีแววดี ใครมีแววดีเอาไปฝากที่ปารีสซังกะมังนะครับ
แล้วพี่ต้อง ให้เพื่อนพี่บอล แนะนำตัวเลยอันนี้เพื่อนใหม่หมดเลยฮะ
ชื่ออะไรครับ
ตักครับ
ฮะ ดีดี
โชกุนครับ
โชกุน
ตำแหน่ง
เอโอ
ไม่บอกก็รู้ครับเจิง
เติ้ล
ตำแหน่งอะไร
เจิ้ง
ตำแหน่งอะไร
โอ้
ทาซานนะ
ทาซาน
แล้วก็ตำแหน่ง
ไหนกองหน้าไหน
หน้า
กองกลาง กองหลัง กองแจ็คอะกองแจ็คอะ กองแจ็คอยู่นู้นเหรอ
ตองแตก
โอ้โหห้องสีเหลืองครับพร้อมมากห้องพร้อมมาก
สีแดงเจอสีเหลืองนะคะ
ดูสังเกตดูการแต่งกายก็รู้ครับว่า
นางพัวนี่ไง
นะครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมรอสักครู่ครับ ผู้รักษาประตูและใส่ถุงมืออยู่ครับ คุณอยากรู้ว่าใครจ้างหรือใส่ถุงเท้าอะคนละสีคนละสีกันนะ เอาละครับตอนนี้บอลออกข้างไปถูกนะฮาซานมองซ้ายมองขวาฮาซานพุ่งขึ้นหน้ามาติดหัวทัน นะครับทันมือไป เอาละครับตอนนี้สีแดงได้บอลนะครับโบ๊ทยังครองบอลอยู่ครับโบ๊ทยังหลอกอยู่ไม่เข้ากลางติดทันทันเปิดออกซ้ายให้ต้นได้ไม่ได้ยังติดโบ๊ทนะครับโบ๊ทยังครองบอลนะครับแหมยังถูกขีดอยู่กลางสนามต้นยังได้บอลอยู่ตรงนี้สีเหลืองยังพาบอลมันไปไม่ได้ไม่ได้แม่สีเหลืองยังเก่งกองหลังสามคนยังยืนปักหลักไม่ไปไหนเลยนะครับสีเหลืองสีเหลืองเอาละครับสีเหลืองไปแล้วเลยได้ไม่ได้ เอโอสกัดไว้ได้ที่โบ๊ทออกด้านขวาตอนนี้ผ่านไม่ผ่านเบ้แล้วขังมาแล้วแล้วโบ๊ทยิงโ
โอ้ย
แม่ไม่ตกน้ำเมื่อกี้ตกไปลูกนึงแล้วนะครับ
พี่เบส พี่เบสถ่ายอยู่หรือเปล่า
เอาแล้วครับตอนนี้บอลลงไปแล้วลงไปลงสองลงสามได้ไม่ได้ลงสามคน โอ้โหยิงแนวซ้ายบอลออกหลังไป ผมบอกแล้วกองหลังสีเหลืองนี่ยิ่งกว่ากำแพงเมืองจีนอีกก็มองซ้ายมองขวาตั้มมาหน้า นะครับตอนนี้บอลอยู่ที่ทางสีแดงโบ๊ทยังครองบอลอยู่นี่โบ๊ทมองลงไปหนึ่งลงไปสามยิงแล้วเลยแล้วก็
โอ้
จากการยิงของคุณโบ๊ทไปไหนครับไปไหนดูท่าสังเกตท่าโอ้โห ฝีมือนี่ยังไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูสังเกตท่าแกนะครับแกคิดจากบ้านมาแล้ว
ปั๊มหน้า นะครับตอนนี้บอลอยู่ที่ทางสีแดงโบ๊ทจะครองบอลอยู่นี่ โบ๊ทมองลงไปหนึ่งลงไปสามนี่แล้ว จากการยิงของคุณโบ๊ท
ครับเลมองซ้ายมองขวาเลเตะขึ้นหน้าไปนะครับ ผ่านถึงต้นกล้าของบอลต้นกล้าให้โบ๊ทโบ๊ทมองซ้ายมองขวาโบ๊ททำยังไงยังไม่ให้ใครแล้วก็เลี้ยงไปถึงไม่ถึงทาซานทางด้านซ้ายทาซานเข้ากลางมาแม่
ถ่ายคลิปอยู่ครับแป๊บนึงนะครับ
อยู่ที่เดี๋ยวเตะพี่โอพี่โอส่งต่อไปอยู่โบ๊ทหลอกไปหนึ่งคนหลอกไปสองหลอกไปสามสี่ห้าหกไปแล้วที่บอกว่าไม่ว่าอะไรครับโอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นอะไรครับ แม่โบ๊ท ครับโบ๊ทเปิดขึ้นหน้ามานี้พี่โอบึ้มมา อยู่ที่โชกุน หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับสีแดงยังขึ้นนำอยู่1-0ครับ
เป็นไงคะโค้ชวิเคราะห์ 1-0 ครึ่งแรก
ยังไม่ดี ยังไม่ได้ใจโค้ช
อ๋อ ครูครับ เอาอีกนิดเอาอีกให้200ให้1,000เลย
สีแดงได้ลูกเขี่ยขึ้นมา7-7นะครับเริ่มการแข่งขันนะครับโชกุนได้บอลนะครับคือหลังให้เบสเบสให้โชกุนโชกุนให้เบสเบสให้โชกุนนะครับโชกุนเลี้ยงจนออกข้างไป นะครับ อะไรนะครับมองด้านหน้านะครับมองด้านหน้าแหมเพื่อนก็อยู่ไกลเหลือเกินครับเลเปิดขึ้นหน้ามาไม่ผ่านโชทาซานทาซานให้เบสโชกุนออกทางด้านขวาโชกุนยังครองบอลอยู่กันทางขวานะครับแล้วยังไงโชกุนผ่านไม่ผ่านแล้วก็เรียบร้อย2-0นะครับโชกุนโอ้โห บอกแล้วครับนะครับต้นกล้ามองซ้ายมองขวาทุ่มให้โชกุนโชกุนทำไงคืนไม่คืนคืนไม่คืนให้ต้นกล้าต้นกล้าหลอกแม่นะครับต้นกล้าให้โชกุนสวยมากตรงนี้โชกุนผ่านไปทางซ้ายแม่ไม่ทะลุครับตรงนี้ยังอยู่ที่ฮาซานฮาซานมองทางซ้ายโบ๊ทโบ๊ทได้บอลอีกแล้วโบ๊ทหลอกไปหนึ่งคนนะครับผ่านเข้ากลางให้โชกุนแล้วก็ยังไงนี่ได้ไม่ได้แล้วก็3-0โอ้โห โอ้โห 3-0ผู้สวัสดิ์ไปแล้วนะครับสีเหลืองยังมีโอกาสยังมีโอกาสอยู่ นะครับยังมีโอกาสอยู่ โอ้โห
หมดเวลาการแข่งขัน
นะครับพักทานข้าวนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลา 13 นาฬิกาครับก็แค่นี้ก่อนครับ 5-5ต้นกล้ายกมือหน่อยครับต้นกล้า
ชิงชนะเลิศกับสีฟ้า
ครูแอบมองอยู่นะต้นกล้านะ ตอนนี้ต้นกล้าโดนบอลบ่อยแน่ตอนนี้แหละ เรียกเวลาแล้ว เอาละครับเป่าเริ่มเกมผมตายมาเลยไหนไม่รู้ไปเต้ทีเดียวขึ้นหน้าไปขึ้นเลยครับหลังคาไปเลยมองแล้วดีๆผมให้ใครดีๆเปิดขึ้นหน้ามาไม่ผ่านต้นกล้าอีกแล้วต้นกล้ายังครองบอลอยู่นะครับยังครองบอลอยู่ต้นกล้าให้ไม่ให้ยังไม่ให้ใครโอ้มีโบ๊ทขึ้นมาแย่งมาไม่ได้ต้นกล้ายังได้อยู่เอาเล่นมาไม่ไปนะครับต้นกล้าด้านขวาให้ทีมทีมยังไงทีมเปิดขึ้นหน้าไปดีๆเซฟอยู่แล้วแล้วก็ได้ไม่ได้เลยไม่ออกยังไม่ออกครับนี่กันได้บอลอยู่กันยิงเลยทางเสาโอ้โห
อุ้ยไม่เข้า
หลังไป เอาแล้วครับลูกนี้หมดแล้วครับพลาดไม่ได้ เกือบไม่อยู่ดีๆเปิดขึ้นหน้ามายังติดสีฟ้าเอาแล้วตอนนี้สีฟ้าบุกอย่างต่อเนื่องสีแดงครับฮาซานเปิดขึ้นหน้าให้โบ๊ทเอาแล้วครับถึงโบ๊ทแล้วนี่ได้ไม่ได้โบ๊ทรอไปหนึ่งคนแม่สีฟ้าเยอะเหลือเกินโอ้ยเมียนลาไปโอ้โห ดีๆครับทีละพักทีละเกียรติกันวันนี้เปิดขึ้นหน้ามาได้ไม่ได้โบ๊ทได้ไม่ได้อย่างครองบอลครับโบ๊ทตรงนี้3-1ไหวหรือเปล่า4-1ได้ไม่ได้โอ้โหแล้วก็คุณติดว่าไม่ว่าอะไรก็ไม่ต่อไปแน่ตรงนี้ยังได้บอลอยู่สีฟ้าสกัดไป สีฟ้ายังครองบอลอยู่ที่กัน หัวกันวิ่งทีเนี่ย สีฟ้าทุ่มขึ้นหน้ามาไม่ผ่านโบ๊ทมาโบ๊ทบอลลงไว้แห่โดนตามมาแย่งโบ๊ทยิงนี่
โอ้ย
เป็นลูกเตะมุมของสีแดง สีแดงโชว์เริ่มรับโบ๊ททุ่มขึ้นหน้ามาได้ไม่ได้ไม่ผ่านหัวกันตอนนี้โบ๊ทเอาบอลลงไว้ ยังครองบอลอยู่ตรงริมเส้นหลอกไปหนึ่งคนหลอกไปสองโอ้โห4-2หลบ3หลบ4ได้ไม่ได้ไม่ผ่านเลยโอ้โห คนเดียวก็ไม่ไหวจริงๆนะครับ แต่ยังไงดีๆเปิดขึ้นหน้ามาแล้วยังไงครับบอลของโบ๊ทของหลัง3คนอยู่หน้าคนเดียวได้หรือไม่ได้3-1ไหวไม่ไหวโอ้โหไม่น่าจะไหวนะ4-5 คนไหวไม่ไหวโอ้โหเนี่ยฟาวครับตรงนี้ครับแม่ สีแดงได้เริ่มเตะขึ้นไป ระยะหมดการเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับยังเสมอกันอยู่ที่0-0โอ้โหมันมากคู่นี้นะครับพักดื่มน้ำครับ ตอนนี้สีแดงเริ่มได้ก่อนกำแพง4เลยครับโบ๊ทถอยมาไปว่าแล้วก็ ออกให้ข้างไปตอนนี้ให้ชนตัวลงไปแล้วทำไงครับตอนนี้ แล้วก็โดนตรงกลางสกัดตรงกลางยังเคลียร์มันไม่ได้ออกข้างไป นะครับลูกนะครับ เปิดภาษาทุ่มมาแบบสีฟ้าสกัดไม่ได้ยังได้โบ๊ทได้อยู่ยังไงโบ๊ทแล้วก็ยิงนี่แม่ข้ามคานออกไป สีฟ้าได้ตั้งเตะออกมา อ้าวแม่หันมาคุยกับคอมเมนต์เข้าเฉยเลยไม่ได้ดูเลยนะเข้าไปแล้ว1-0โอ้โห ตอนนี้สีแดงครับขึ้นนำมาแล้วสีฟ้าขึ้นนำมาแล้ว ยิงไปไหนออกหลังไป อย่างเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูขึ้นมาสีแดงพาซานทุ่มขึ้นหน้าไปครับได้ไม่ได้นี่แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันนะครับปรากฏว่าสีฟ้านะครับคว้าเหรียญทองไปครองครับสีเหลือง เหรียญเงินได้แก่สีแดงนักกีฬาก็แข่งแดงครับนักกีฬาลงสนามเลยครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นักกีฬาอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับรับเหรียญวันนี้เลยนะครับนักกีฬา
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะคะ เก่งแล้วเก่งแล้วลูกไม่เป็นไร